นายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานประชุมซักซ้อมการเตรียมความพร้อมจัดนิทรรศการกระทรวงมหาดไทยภายในงาน SX สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยปีนี้กระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมเป็นปีที่ สี่ ติดต่อกัน ภายใต้แนวคิด Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า นำเสนอภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs นิทรรศการของกระทรวงมหาดไทยจะแบ่งออกเป็น ห้า กิจกรรมหลักได้แก่ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ มหาดไทยปันสุข การถ่ายทอดองค์ความรู้ การเรียนรู้ผ่านวีดิทัศน์ และการนำเสนอเวทีกลาง นอกจากนี้กรมและรัฐวิสาหกิจในสังกัด สิบสอง แห่งยังจะนำเสนอผลงานเด่นในภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่สอดคล้องกับ SDGs เช่น การสมรสเท่าเทียม การให้สัญชาติกลุ่มชาติพันธุ์ ผ้าไทยใส่ให้สนุก บ้านประหยัดพลังงาน เซลล์บอร์ดแคสต์ ระบบเตือนภัย โดยการจัดงานปีนี้มุ่งเน้นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน